สวัสดีค่ะแนะนำชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อเล่น
สวัสดีค่ะ ชื่อชื่อจริงชื่อพิมพ์กันออนนามสกุลต่อทีฆะชื่อเล่นชื่อแหม่มค่ะ
ค่ะ ค่ะใครไปธุดงค์มาเห็นบอกว่าไม่ไปเนื่องจากปัญหาสุขภาพกลัวจะไปเป็นภาระให้เพื่อนๆแต่อาจจะรู้สึกว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นภาระให้พี่มากกว่านะรู้สึกพี่จะรักษาเพื่อนๆได้ดีเยี่ยมเลยถ้างานนี้ไม่มีพี่เนี่ยเพื่อนอาจจะปางตายไปหลายๆคนเลยใช่ไหมจะให้เล่าถึงวันที่หนึ่ง
ค่ะ อ่าใช่
ที่เราจะออกเดินทางเลยว่าพี่แหม่ม มีความรู้สึกยังไงกับวันที่หนึ่งบ้างเตรียมอุปกรณ์อะไรไปบ้าง
โอ้ก็ เอาของที่จำเป็นจริงๆอะค่ะแต่มันก็หลายอย่างนะจำเป็น
อืม ทุกอย่างจะเป็นหมดเลยไหม
<laughs> ใช่ ห้ากิโลมันคงไม่ได้แล้วก็เลยทยอยเอาออกเอาที่จำเป็นจริงๆแล้ว
อาที่เราออกอ่ะที่จำเป็น
คืนวันที่เดินทางอ่ะกลัวตื่นไม่ทันก็เลยมานอนที่สถาบันนะคะก็เอออย่างอย่างน้อยก็อย่างน้อยก็เราไม่ตื่นก็มีคนเรียกแหละ
อืม ตั้งใจมาก เอ่อเมื่อไปถึงวัดเนี่ยเข้าไปในวัดน่ะ
อ๋อลงจากรถแล้วก็เดินเรียงแถวกันเข้าไปค่ะเขาจะมีสองข้างทางอะที่เขารอคณะทำงานค่ะรอต้อนรับลงสวัสดีอะไรอย่างว่าโอ้โหแล้วก็มีรูปพระอาจารย์หลวงพ่อยกมือ
ก็นึกถึงนะ อืม รอต้อนรับ ใช่ยินดีต้อนรับ อืม
bye bye อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเออเราก็คิดว่าเออ
อ่าโบกมือให้อืม
เราก็อยากรู้แล้วว่าการธุดงค์นี้มันยังไงเพราะว่าเราก็ไม่เคยไม่เคยแล้วก็เห็นโอ้ทั้งรถทั้งคนเยอะแยะมาก
มันเป็นยังไงนะอ๋อมันเป็นแบบนี้นะ เมื่อเข้าไปเช็คอินเรียบร้อยแล้วเข้าไปประจำกลุ่มรอรอต่างสาขามาแล้ว
ค่ะ
สรุปแล้วเรามีทั้งหมดกี่คนในกลุ่มเราอ่ะ
สิบสองแล้วก็ของสาขามหาสารคามรู้สึกจะหก
สิบสอง หกคน สิบสองก็หก
ก็เป็นสิบแปด
สิบแปดมีพอเราไปเจอเต็นท์
ค่ะ โอ้ธรรมะจัดสรรอีกแล้ว <laughs> เจอเจอบททดสอบเต็นท์เขาก็มีต้นไม้มีอะไรใช่ไหม
ได้อยู่ใต้ต้นไม้เหรอ ยังไม่ถึงของเราสักที
ยังไม่ถึงของเราสักที
อืม
แต่พอเดินไปกลุ่มที่สิบสองโอ้โห กลางแดดเลยจ้า
ไม่มีต้นไม้เลยใช่ไหม
ต้นไม้ก็ไม่มีสักต้น
พอจัดของเรียบร้อยแล้วเนี่ยรู้สึกไงรู้สึกไหมว่าเฮ้ยเรามาทำไมวะเนี่ยเหนื่อยก็เหนื่อยร้อนก็ร้อนลำบากก็ลำบาก
ไม่ไม่คิดอะเพราะว่าตั้งใจอยู่แล้วว่าอะจะลองดูที่ว่าธุดงค์เนี่ยมันมันมันเป็นยังไงมันอ่าใช่มันคืออะไร
มันคืออะไร นะ ที่เรามาน่ะอาจารย์ก็บอกว่าธุดงค์มันดีนะ
ค่ะใช่ใช่
นะพระอาจารย์หลวงพ่อพูดถึงอ่ะเป็นฆราวาสก็ธุดงค์ได้นะ
ค่ะ
เราก็เลยอยากรู้ว่าธุดงค์มันเป็นยังไงจริงๆธุดงค์อ่ะก็จะเป็นแต่พระภิกษุเนาะดีว่าประชาชนธรรมดาอย่างเราไปธุดงค์
อยากรู้ ค่ะ ค่ะ ใช่
ธุดงค์ฐานที่หนึ่ง
ค่ะ
มีคำอธิษฐานก่อนธุดงค์ว่าสามข้อ
ค่ะสามข้อก็ข้อที่หนึ่งก็คืออยู่ใกล้ต้นไม้โคนต้นไม้นะคะอันที่สองก็อยู่ป่ารกชัฏ
อืม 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 อืม
แล้วก็อันที่สามก็คืออยู่ในเสนาสนะที่เขาจัดเอาไว้ให้เป็นเวลาสามราตรี
อื ม อืม
มองก็คือหาว่าบ้านพระอาจารย์หลวงพ่ออยู่ตรงไหน
อ่า
โอ้โหหลังเบ้อเร่อเลย
แล้วก็มีชื่อว่าอะไร อาจารย์ไปอ่ะเขาก็ยังเป็นนามสกุลอยู่นะ เป็นบุญทีกุลพอระยะหลังมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นการเปลี่ยนมือก็คือไป
นั่นแหละ
มรดกตกทอด มันก็จะมีชื่อใหม่ เป็นชื่อของเจ้าของใหม่นั่นแหละ
ค่ะ
อ่ะพอไปถึงบ้านพระอาจารย์พ่อแล้วเป็นอะไรอีก
ก็เดินไปเรื่อยๆก็ผ่านทุ่งนาผ่าน
อืม
อ่า ไปถึง อ่ามีอะไรนะกังหันเหรอฮะ
อืม
กังหันเป็นวันแรกไงเราก็อยากเดิน
อ่ะถ้าเรารู้สึกร้อนปุ๊บเนี่ยเราทำยังไงที่จะดับความร้อนได้
โอ้ เอ่อพุทโธไงคะแล้วก็สเปรย์สเปรย์ย่านาง
สเปรย์เนี่ยใครให้
ก็มีอาจารย์ที่สาขาให้ไปแล้วก็
อ่า
อาจารย์พี่เลี้ยงอะไรพวกนี้ก็ก็คอยสเปรย์ให้เราตลอดทาง
อาจารย์เจมส์ สเปรย์เนี่ยเป็นของอาจารย์เจมส์
อ๋อ
มีย่านางรอดไหม
ค่ะ รอดค่ะวันแรกรอด
เนอะแล้วเราพกยาเยอะไหมได้ข่าวว่าเราเป็นหมอยานี่
ก็ก็ถุงหนึ่งอะค่ะ
อืม
เตรียมพร้อม
อืมเนอะไปเจอที่พักฐานที่หนึ่งรู้สึกเป็นไงบ้างดีใจไหมที่เขาบอกพัก จะเตรียมเก้าอี้ไปด้วยเนอะ
ดี เตรียมไปแต่ไม่ได้ใช้
ได้นั่งกันไหม
<laughs> เพราะเพราะเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะสูงกว่าคนอื่นเขาก็เลย
นั่งเก้าอี้เราเตรียมเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดลูกน้องไปเนี่ย
ค่ะ
ไม่เราส่งรายงานอสมป่ะ
เก้าอี้จำเป็นไหม
ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ต้องเตรียมไปดีกว่าเพราะว่าเขาก็มีให้อยู่แล้ว
อืมก็มีอาจจะพระราชปัญญาได้นั่งสมาธิรู้สึกประทับใจไหมในฐานแรก
ค่ะ ค่ะ ประทับใจ
นะ ว่าเฮ้ย นี่เหรอธุดงค์
อ่ะใช่
เออพอไปฐานที่สองปุ๊บไกลกว่าไปไกลกว่าฐานแรกไหม
ค่ะ ไกลกว่า แล้วก็ทางก็ถามว่าก็ไม่ได้ลำบากแต่เพียงแต่ว่ามันมันขรุขระ
อืม ไม่ลำบากแต่มัน อ่าใช่มันเป็นทางลัดอืม
มันมีทั้งทางทางเรียบแล้วก็ทางที่ลงไปเดินข้างล่างเพราะช่วงนั้นเขาทำทางด้วย
ใช่ใช่ เหนื่อยไหม
ไม่ไม่เหนื่อยค่ะ
พอทุกครั้งที่เราเริ่มธุดงค์ในในฐานที่หนึ่งและฐานที่สองเราจะไปตอนบ่าย
ไม่เลยแต่ละ
คือนักศึกษาทานข้าวกลางวันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่มีนะคะหมด
มีแต่อ่าฐานที่สามที่เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วเราไปเลยเพราะมันไกลเนอะได้อะไรจากวัดสัจธรรมมั่ง
ค่ะก็ร่มรื่นดี
เนอะ
ค่ะ
ไปถึงก็เย็น
เย็นเย็น
เนอะได้พัก
ค่ะ
ระหว่างที่พักได้กินอะไรไปบ้าง
จริงก็มีหลายอย่างนะแต่ว่าเราก็ไม่กล้ากินเยอะ
อ่า ใช่
ก็ได้กินมะม่วงไปแล้วก็น้ำไม่กล้าทานเยอะเพราะกลัวเดี๋ยวหาห้องน้ำลำบาก
นี่กินมะม่วงแล้วนะ ใช่ ใช่คุ้มไหม
คุ้มค่ะเกินคุ้ม
เนอะถ้าไม่ได้มาเนี่ย
เกินคุ้มค่ะ
เสียใจแย่เลยอ่ะพอวันที่สามนะเริ่มเดินทางเราจะขึ้นรถบัสรู้สึกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นว่าเอ๊ะมันคงต้องไกลแน่เลยไม่งั้นเขาคงไม่ให้ขึ้นรถ
วิต้องไปรถบัสด้วยนะ ใช่ ประมาณกี่นาที
ประมาณยี่สิบนาทีค่ะค่ะ
เนอะ ยี่สิบนาทีพอลงจากรถปุ๊บ ตื่นเต้นอีกไหมไปไหนวะ <laughs> ให้ไปไหนกันนะเนอะร้อนไหม
ค่ะ ร้อน
แล้วระหว่างทางที่เดินน่ะเนอะที่แรกๆมันก็เหมือนไม่มีอะไรเนอะแต่เดินไปเดินไป
ค่ะ
มันเป็นทางขึ้นเขา
ใช่
มันอยู่มันเป็นเขาจริงๆเนอะสูงไหม
ก็สูงสูงพอสมควรนะคะแต่ว่ามันมันมันชันไงฮะแต่จริงๆระยะทางมันก็คงจะไม่ได้ไกลมากประมาณสองกิโลกว่าใช่ไหมคะ
นะ อยากบอกอะไรรุ่นน้องไหมว่าการไปครั้งนี้รองเท้าสำคัญไหม
เอาลองเตรียมเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ
รองเท้าอืม
รองเท้านะคะต้องต้องฝึกใส่แล้วก็อย่าเอารองเท้าแบบซื้อใหม่เลยหรือว่ารองเท้าเก่าไปไปใช้
ใช่ใช่ใช่
นะคะ แล้วก็เตรียมวอร์มร่างกายให้ดีๆถ้ามีเวลาก็ไปหัดเดินขึ้นเนินเขาบ้างก็ได้อย่าเดินแต่ทางเรียบอย่างเดียว
อืม เพราะมันมันชันพอสมควรนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ระหว่างที่เดินเนี่ย <coughs> นึกถึงไหม นึกถึงอะไรบ้างเพราะว่าฝันจะถึงเนอะมันรถไปเที่ยวไปเที่ยวมารถไปเที่ยวไปเที่ยวมา
ค่ะ
ไปถึงปุ๊บรู้สึกไงมะ
โอ้โห
ถึงแล้ว
ถึงแล้วโอ้โหแล้วพอไปเดินไปดูตรงวิวอ่ะโอ้ยหายเหนื่อยเลยค่ะ
นะ เนอะมันสวยจริงๆนะ
แล้วสวยจริงๆแล้วเรา
มีหน้าผาสวยจริง
ระหว่างที่เราเดินขึ้นเขาเนี่ยเราก็นึกว่าเออพ่อแม่ครูอาจารย์กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้คงเหนื่อยกว่าเรา
ๆที่วัดเนี่ยเขาบอกว่า ที่มาของวัดเนี่ย จริงๆอะเขาไม่อยากให้พวกเราไปธุดงค์นะเพราะว่าที่วัดเนี่ยมันไม่สะดวกไม่สบายเพราะอะไร
เพราะว่ามันขุดน้ำไม่ได้ไม่มีน้ำใช้น้ำน้อย
อืม ใช่ไฟมีไหม
ไฟก็ไม่มี
ใช่ก็ถึงได้บอกว่าจะมากันเหรอ ใช่ไหมแต่เราก็ไปเนอะคณะทีมงานก็จัดไป ฐานที่สามอะเนอะความประทับใจมันก็ผิดจากฐานที่หนึ่ง
ค่ะ
ฐานที่สองฐานที่สามประทับใจมาก
ค่ะ คือคือมันเหนื่อยเหนื่อยมากที่สุดในบรรดาสามฐานแต่ว่าขึ้นไปแล้วมันก็หายเหนื่อย
อืม อืม อืมกลางคืนพอเขาจุดเทียนปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
เรารู้สึกว่าไงมั่งหลังจากลงมาฐานที่สามแล้วอะจุดเทียนเพื่อขอบคุณ
แม่ครูอาจารย์แล้วก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับพ่อแม่ครูอาจารย์แล้วก็
อืม ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณอะไรพวกนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะพอวันปัจฉิมปุ๊บเนี่ย <coughs> เสร็จละจบแล้วจะกลับบ้านอยากให้ เอ่อพี่แหม่มพูดสักหน่อยว่าเราได้อะไรจากการมาธุดงค์ในครั้งนี้มั่ง
คือจากจากบทเรียนที่เราเคยเรียนมาน่ะ
อืมมันมีจริงไหม
ใช่เราเราผ่านแล้วแหละ อย่างเช่น
อืม
อากาศร้อนหนาวความเจ็บปวดเมื่อยเหนื่อยหิวอะไรป่าไม้อะไรพวกเนี้ย
อ่า ป่าไม้ ภูเขา มีจริง
มีจริง
มีจริงอย่างที่หลวงพ่อพูดนะเออ
<laughs> ไม่ใช่มีแต่เฉพาะในตำราแล้วเราก็ผ่านบททดสอบนี้มาได้แล้ว
อืมอืม
ค่ะ
ถามคำถามหนึ่งสนามสอบอ่ะมันมีที่เชียงใหม่แต่ที่เนี้ยทำไมถึงเลือกมาสอบที่นี่ ทำไมถึงมาสีคิ้ว
คืออยากจะไปดูเขาเรียกอะไรคะตำนานของพระอาจารย์หลวงพ่อ
อืม
ว่ามีอยู่ไหมยังอยู่จริงไหมแล้วค่ะค่ะใช่ใช่
ประถมศึกษา ใช่ประถมศึกษามีไหมนะ แล้วก็ที่มาที่ไปที่พระอาจารย์หลวงพ่อได้สมาธิในครั้งแรก
อ่าใช่
นะได้เห็นจริงไหม
เห็นจริงค่ะ
นะ
แต่พูดถึงก็คือไปครั้งที่สองแล้วเพราะว่าครั้งแรกไปไปสำรวจมาแล้ว
ใช่ครั้งแรกไปเองอ่าอยากรู้เป็นไง
ค่ะใช่
ความรู้สึกของการไปเองกับการไปธุดงค์มันแตกต่างกันไหม
แตกต่างกันคนละเรื่อง
คนละเรื่องเลยนะ
คนละเรื่อง
อ่ะสรุปสั้นๆได้อะไรจากจากการไปธุดงค์ครั้งนี้
ค่ะ ความอดทน
อืม
นะคะแล้วก็ความ มีเมตตา
อืม
การให้อภัยกันเพราะว่าเราไปอยู่ในในคนหมู่มากอะค่ะ
ก็คือใช้คำสัตยานสามข้อของพระอาจารย์หลวงพ่อเมตตา
การ อ่าใช้ได้เลยค่ะ
สามัคคีอภัยที่หลวงพ่อเขียนมาเนี่ยมันมีจริง
ค่ะ ค่ะ มีจริงค่ะมีจริงแล้วก็ใช้ได้จริงค่ะ
อืม อืม ได้แค่นี้โอเคไหม โอเคเราไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ